สวีดัสสวัสดีพบกับช่างยูเช่นเคยครับ วันนี้ก็มาดูค่ายของ Toyota นะครับรถคันนี้เป็น Toyota Altis นะฮะ เป็นหน้าแบรนด์นะครับรถปี 2011 นะครับ เครื่องยังไม่เป็น Duo นะครับผมก็ใช้ระบบเป็น Magnetic Clutch นะครับสำหรับ คอมเพรสเซอร์นะครับ นี่นะครับ คอมเพรสเซอร์ทำงานครับพัดลม on speed 1ดูตาแมวนะฮะเบื้องต้น น้ำยาขาดครับผม มาดูด้านค่าเกจครับ traction ครับ 20 psi ครับ high side 150 ครับอันนี้ก็ถือว่าต่ำกว่าเกณฑ์ครับก็มาให้ดู อุณหภูมิในห้องโดยสารที่ทำได้ครับ ปรับสุดทุกเบอร์นะครับ ความเย็นสุดพัดลม speed 4 ครับ อุณหภูมิในห้องโดยสารครับ 32.6 องศาเซลเซียสครับ อุณหภูมิภายนอก 37.1 องศาเซลเซียสครับ ก็เคสนี้ก็ลูกค้าขับเข้ามาด้วยอาการนะครับ ก็แอร์ไม่เย็น เย็นน้อยเย็นไม่ฉ่ำนะครับ ปัญหานะฮะตอนนี้คือช่างยูเข้าไปในรถนะฮะได้กลิ่นน้ำยานะฮะทั่วทั้งห้องโดยสารเลยครับ ออกมาจากบริเวณหน้าช่องแอร์นะฮะกลิ่นนี้ก็เป็นกลิ่นที่คุ้นเคยนะครับ ช่างยูเจอก็ส่วนใหญ่ตู้แอร์ รั่วนั่นเองนะครับ อันนี้คือเขารั่วอยู่แต่ว่ารั่วไม่แรงครับหรือที่ช่างยูเรียกประจำว่าตู้แอร์ รั่วซึมนั่นเองนะครับ ก็มาให้ดูนะฮะเลขไมล์ ผ่านการใช้งานมาแล้วครับ 164,323 กิโลเมตรนะครับ นี่เลยนะครับ ก็ก่อนที่จะทำการถอดรื้อตู้แอร์นะครับ สแกนตรวจเช็คดูให้ลูกค้านะครับ ก็ขึ้นอยู่1โค้ดนะครับ เบื้องต้นก็จะทำการ กดเคลียร์ให้ลูกค้าไว้ก่อน อันนี้รถลูกค้าติดแก๊สมาแล้วครับผม โอเคครับก็เรียบร้อยครับเขียวทั้ง map นะครับ อันนี้ก็มาดูความแรงลมนะครับ มาดูความแรงลมนะครับ ก่อนแก้ไขนะครับ 19.2 ครับผม กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ พัดลมเปิด speed 4 ครับ ความเย็นปรับสุดนะครับ โอเคครับ เคสนี้ก็จะแก้ไขอาการแอร์เย็นน้อยเย็นไม่ฉ่ำ ในห้องโดยสารมีกลิ่นน้ำยา ตรวจเช็คเบื้องต้นน้ำยาบกพร่องนะครับ ด้านนอกไม่พบจุดรั่วจุดซึมนะครับ ก็ได้แจ้งลูกค้าว่าต้องถอดรื้อตู้แอร์มาตรวจเช็คนะครับ โอเคครับ รายละเอียดงานก็ติดตามชมนะครับ ก็เคสนี้ก็จะถอดถาดล่างนะครับ ไม่ได้ยกคอนโซลเนาะ โอเคครับ ติดตามชมนะครับ โอเค ไปลุยกันเลยครับ เราจะทำการถอดรื้อตู้แอร์กันนะครับ มาดูท่อน้ำทิ้งครับ เห็นไหมครับว่ามีคราบน้ำมันคอมเพรสเซอร์นะครับ เต็มทั่วบริเวณท่อนะครับ โอเคครับรั่วแน่นอน 100% ครับ ช่างยูทำการถอดน็อตออกเรียบร้อยครับก็มาดูนะฮะ ดูด้วยตาเบื้องต้นรั่วแน่นอน 100% นะครับ นี่นะครับ คราบน้ำมันคอมเพรสเซอร์นะครับ รถเคยผ่านการล้างแอร์แบบไม่ถอดตู้มาครับหรือว่าส่องกล้องมานั่นเองครับ ต้องดูว่าน้ำยาตกค้างเยอะไหมนะครับ นี่นะครับก็มาให้ดูอีกสักรอบหนึ่งครับคราบน้ำยา สุดยอดมากครับ รั่วแน่นอนดูครับสารเคมีครับผม นี่ช่างยูก็ทำการถอดตู้ออกมาแล้วนะครับก็มาดูไปพร้อมๆกันนะครับ อ๋อตู้ก็จะประมาณนี้นะครับ ให้ดูฝั่งนี้ปกติจะไม่ค่อยสกปรกอย่างนี้นะครับ จุดรั่ว นะครับ มาดูฝั่งนี้ครับผม ประมาณนี้ครับ สุดยอดครับผม ก็เห็นได้ชัดว่า สารเคมีจากการล้างนะฮะ นี่นะครับ ดูครับว่า เราสูดดมอะไรเข้าไปนะครับ โอเคครับจะได้แจ้งลูกค้าเปลี่ยนครับผมมาดูอะไหล่ที่จะทำการเปลี่ยนนะครับก็ตู้แอร์นะฮะที่ต้องเปลี่ยนแน่นอน 100% นะครับเนื่องจากรั่วซึมนะครับ2นะฮะฟิลเตอร์กรองแอร์นะฮะที่จะต้องเปลี่ยนนะเนื่องจากตันเลยอายุการใช้งานนะครับตันมาก ปล่อยไว้ตันก็ฝุ่นก็จะเข้าตู้นะฮะ ประสิทธิภาพในการกรองไม่ได้นะครับก็ Expansion valve ครับที่ต้องเปลี่ยนครับรถผ่านการใช้งานมาแสนกว่ากิโลเมตรเห็นว่า เริ่มมีเขม่านะครับผมนะ โอเคครับเปลี่ยนนะครับแล้วก็จะทำการถอดไส้กรองไดเออร์เปลี่ยนให้ลูกค้าเลยนะครับโอเคครับ ก็มาดูอะไรที่ช่างยูจะทำการเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับก็เคสนี้นะฮะลูกค้าเลือกใช้ เป็นอะไหล่ คุณภาพครับเป็น DENSO CG นะครับก็ได้เสนอทั้งอะไหล่แท้อะไหล่เกรดรองแล้วก็อะไหล่เทียบนะครับลูกค้าเลือกใช้เป็นงานของ DENSO Cool Gear นะครับผมเป็น part TG นะครับคุณภาพเยี่ยมนะครับ นี่เลยงานก็จะเหมือน DENSO เลยครับมี part number ให้นะครับนะ นี่นะครับ โอเค ก็แนะนำเปลี่ยนไส้กรองไดเออร์นะครับอยู่ในงบลูกค้าครับ Expansion valve แนะนำเป็นอะไหล่แท้ DENSO ครับผม ก็เปลี่ยนกรองแอร์นะครับตามระยะนะครับแล้วก็เติมน้ำมันคอมทดแทนในระบบครับโอเคครับเดี๋ยวทั้งหมดนี้ช่างยูจะทำการประกอบให้ลูกค้าครับให้ดูครับผม คราบ ฝุ่น หรือน้ำยาที่กัดกร่อนตู้แอร์นะฮะบวกน้ำมันคอมเพรสเซอร์นะฮะอยู่บริเวณ ถาดล่างก่อนลงท่อน้ำทิ้งนะครับให้ดูนะครับ สกปรกมากครับผม ดูดิครับเราสูดดมอะไรนะครับเข้าไปนะครับ มีแต่สารเคมีทั้งนั้น ครับผมนี่ช่างยูก็ทำการเช็ดล้างให้เรียบร้อยนะครับถาดล่างใส่ตู้แอร์นะครับเดี๋ยวจะทำการประกอบตู้แอร์ครับผมเปรียบเทียบตู้แอร์เก่าและตู้แอร์ใหม่นะครับโดยที่ตู้แอร์ใหม่อยู่ซ้ายมือนะครับของเดิมขวามือนะครับต่างกันชัดเจนนะครับความสะอาด ครับผมก็นี่นะครับช่างยูก็ทำการใส่ตู้แอร์เข้าไปเรียบร้อยนะครับผมนี่เลย เดี๋ยวเราจะทำการใส่ ถาดล่างขึ้นไปนะครับ ครับผมนี่ช่างยูก็ทำการ ใส่ตู้แอร์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่จะประกอบกลับก็มาให้ดูสลิงบูชคันเกียร์ ลูกค้านิดนึง ก็แล้วลูกค้านะครับ บูชคันเกียร์แตกนะครับ อันนี้ก็จะได้เปลี่ยนให้ลูกค้านะครับมันแตกนะครับนี่ เปื่อยหมดแล้วเสื่อมสภาพ อันนี้ถามว่าหลุดจะเป็นยังไงเราจะเข้าเกียร์ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกียร์สมมติว่าไปติดอยู่เกียร์ถอยหรือเกียร์ R เราจะไม่สามารถขยับเกียร์อื่นได้เลยนะครับถ้ามันหลุดออกอย่างนี้นะครับผมจำลองให้ดู นี่นะครับ เข้าเกียร์ได้ครับแต่สลิงดึงเกียร์ไม่ไปด้วยนะครับนี่ครับ จะเปลี่ยนให้ลูกค้าครับ นี่ก็ใส่บูชใหม่ให้ลูกค้าแล้วนะครับเดี๋ยวจะทำการยัดเข้าไป นี่ก็ทำการติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ก่อนล้าง blower หลังล้าง blower ครับ เติมน้ำมันคอมเพรสเซอร์ทดแทนในระบบครับเป็นของ Iceberg 7ดาวนะครับแล้วก็ น้ำยาแอร์เราก็จะใช้เป็นของ Iceberg นะครับก็ ลงตัวครับเพิ่มความเย็นได้นะครับ นี่นะครับเติมน้ำมันคอมเพรสเซอร์นะครับเราจะเติมลงด้านดูดนะครับหรือด้าน suction นั่นเองนะครับท่อใหญ่นะ อันนี้ก็เปลี่ยนโอริงให้เลยนะครับเนื่องจาก มีเหมือนจะซึมหน่อยช่างโยก็เปลี่ยนเลยนะครับให้ดูไส้กรองไดเออร์เดิมนะครับก็เห็นว่า ดำแล้วนะครับ นี่นะ แผงก็เดี๋ยวจะทำการฉีดล้างให้ครับ ขั้นตอนการใส่ไส้กรองไดเออร์นะครับ ประมาณนี้ครับ ติดตั้งกรองแอร์ครับอันนี้ก็ใส่เข้าไปเรียบร้อยนะครับ เราก็จะใส่ฝาปิดกรองแอร์นะครับ ใส่เรียบร้อยครับผม งานประกอบก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับช่างยูจะทำการ ฉีดล้างแผงแล้วก็เติมน้ำยาแอร์เนาะ ก่อนฉีดล้างทำความสะอาดแผงรังผึ้งแอร์และฟินคอยล์หม้อน้ำครับ เดี๋ยวจะทำการล้างให้นะครับ ล้างแผงรังผึ้งแอร์และฟินคอยล์หม้อน้ำเรียบร้อยนะครับนี่ก็นี่ โอเคครับสะอาดแล้ว ขั้นตอนการเติมน้ำยาแอร์นะครับรถคันนี้เติมน้ำยาแอร์เป็นของ Iceberg 7ดาวซุปเปอร์คาร์ครับด้วยเครื่องชั่งมาตรฐานนะครับเติมตรงตามสเปคครับ ค่าเกจหลังแก้ไขครับ traction ครับ 30 psi high side 155 psi นะครับการระบายดีเยี่ยมนะครับผม ความเย็นในห้องโดยสารนะครับลงมาที่ 3.8 องศาครับอุณหภูมิภายนอก 33.1 องศาเซลเซียสครับผมเรียบร้อยครับ ก็คืนความเย็นให้ลูกค้านะครับ เย็นน้ำหยดเลยนะครับ ความแรงลมนะครับหลังแก้ไข 28.2 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับนี่ก็เย็นฉ่ำนะครับจะเห็นว่า ฝ้าขึ้นนะครับเกาะ ทุกบานนะครับโอเคครับ อบโอโซนฆ่าเชื้อโรคภายในห้องโดยสารครับเดี๋ยวให้เขาอบสักครู่หนึ่งครับด้านในกันครับ ก็เรียบร้อยนะครับพร้อมรับอากาศบริสุทธิ์ครับผมสำหรับใครท่านที่ใช้ Toyota Altis นะฮะปี 2011 นะฮะตัวนี้ยังเป็นเครื่องธรรมดาไม่ใช่ Duo นะครับนะ นี่ก็มีปัญหาเรื่องแอร์ติดต่อสอบถามได้เลยครับ เบอร์ช่างยู 0 6 3 7 4 2 0 6 9 นะครับสำหรับคลิปนี้ช่างยูก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างยูทำคลิปดีๆต่อไป หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ลาไปก่อนสวัสดีครับ ส่งงานครับ Toyota Altis ปี 2011 นะครับ ขอบคุณลูกค้าจาก ประตูน้ำพระอินทร์นะครับผม ลูกค้าก็เตรียมตัวกลับแล้วครับ ไปแล้ว ไปแล้ว ขอบคุณครับ